ดีครับนี่ผมนิกนะครับ <c oughs> วันนี้ผมอพอดีขับรถอ,อยู่ต่างเมืองหลายชมมมั่วโมงเลยมีเวลาอยา,ากจะมาอคลิปนิดหน่อยนะ,ะพูดถึงเรื่องระบบการเมืองการเลือกตั้งของอเมริกานะก็ที่เมื่อเช้าวันนี้ได้เห็นโพสต์ของนักวิชาการบางคนที่เมืองไทยนะ ที่ได้ออกมาวิจารณ์การเมืองสหรัฐบอกว่าเฮลล่คลินตันเนี่ยนะชนะด้วยคะแนนเสียงประชาชนมากกว่าโดนัลด์ทรัมป์นะเพราะนั้นมีพอปลิ้วโหวตมากกว่าแต่ยังแพ้เลือกตั้งเพราะนั้นระบบที่ใช้เลือกประธานาธิบดีในอเมริกาเนี่ยไม่เป็นประชาธิปไต,ตนยนะออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะผมก็เลยอยากจะมาใช้เวลานี้อธิบายนิดหน่อยชี้แจงอะไรบางอย่างซึ่งผู้คุณอาจจะมองข้ามนะอาจจะเอก์เน,ยอยเนมองข้าม เพราะว่าไม่คุ้นเคยด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะผมอยากจะมาอธิบายให้ผู้คนฟังนิดหน่อยเพราะว่าระบบ Elect Elect College, อิเล็กโทรโคลเจจ์เอ่อเเนี่ยนะตอนนี้นะโดยเฉพาะอนระยะหลังๆเนี่ยมีปัญหาเพราะว่ามีพวกขี้แพ้ชวนตีทั้งหลายเนี่ยนะที่ออกมาป่วนที่ออกมาป่วนหาว่าระบบไม่ถูกต้องอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่หนึ่งสิบหนึ่งเสียงอย่างงู้นอย่างงี้นะ ท,ทั้งที่ระบบนี้ใช้มาตั้งแต่ประเทศนี้เป็นประเทศนี้มา240ป,ปีนะนะผมก็เลยอยากจะมาคุยให้ฟังนิดหน่อยนะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจระบบอิเล็กทรอนิค s y ส t ตมก็คือนวะ่าในอเมริกาเนี่ยนะเราไม่ได้เลือกประธานาธิบดีด้วยการนับหัวของประชาชนคนอเมริกันทั่วประเทศนะเพราะว่าอะไรที่ผมพูดอย่างนีนะ้เพราะว่าอะไรทำไมทำไมมันเป็นอีสนะเตอรค์ควอชันนะบางคนคนรจะมีความถามอันนี้ เราะนั้นผมจะใช้โอกาดนี้สอนอะไรบางอย่างนะประเทศอเมริกาเนี่ยนะมันไม่ใช่เป็นประเทศเดียวนะมันเป็นทั้งหมด50ประเทศเรามีทั้งหมด50รัฐนะแต่เรารัฐไม่ขึ้นต่อกันละกันนะเราเป็นเราเป็นรัฐบาลของตัวเองเราปกครองตัวเองเราไม่เรามีเรามีมาตราสิบอยู่ในรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาที่เอาร่างขึ้น หลังจากที่อเมริกาได้ประกาศเอกราชมาจากอังกฤษแล้วเนี่ยเราร่างคือเอ่เอมาธิบนนี้ขึ้นมาเพื่อจะ protect state right ที่ไม่ให้วอชิงตันดีซีเข้ามาก้าวไก่ในสมัยตอนที่อังกฤษเข้ามาแท็กอเมริกาใหม่ๆสมัยนัน้นตอนนั้นอเมริกายังเป็นอาณานิคมกันอยู่นะสิบสามอาณานิคมแรกตอนนั้นไม่มีชาติสิบรัฐมีแค่สิบสามรัฐนะไม่มีคนอเมริกันมีแต่คนอังกฤษทท้งนั้นเนี่ยเป็นพวกอาณานิคมพวกชาวบ้านมาตั้งลกลากยู่ในชีวิตใหม่ และส3ามานานิคมนี้เนี่ยถูกอังกฤษโจมตีนะเพราะฉะนั้นพวกชาวบ้านทั้งหลายทั้ง13อามานานิคมเนี่ยเขามาประชุมกันครั้งแรกที่ First ที่เราเรียกว่าเป็น First Continental Congress เแที่เขามาประชุมกันครั้งแรกที่ฟิลาเดลเฟียเนี่ยแล้วเขาแล้วก็ตัดสินใจว่าโอเคต่อไปนี้เนี่ยเราจะไม่ต่างคนต่างอยู่ต่อไปแล้วนะเราจะเข้ามารวมกันนะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ An attack on one is an attack on all of us นะ กางกิจโจมตีอาณานิคมหนึ่งหนึ่งอาณานิคมหมายความว่าอังกฤษโจมตีทุกอาณานิคมเพราะนั้นเราจะเข้ามา join into the common defense นะเพื่อป้องเพื่อปกป้อง,อง,องซึ่งกันและกันนั่นเป็นจุดเหตุผลที่เรามีสหรัฐอเมริกาเราไม่ได้มีสหรัฐอเมริกาเพื่อจะมีหนึ่งประเทศที่มีรัฐบาลกลางคุมทุกเรื่องคุมทุกอย่างตัดสินในทุกเรื่องเพราะว่าอะไร เพราะานั่นไม่ใช่เป็นจุดมุ่งหมายของคนที่ก่อตั้งประเทศนี้คนที่ก่อตั้งประเทศนี้ไม่ได้บอกว่าโอเคตอบนี้เราศิบสามานานินมเราจะมารวมกันเป็นประเทศเดียวกัน that's not what happened นะเพราะ้นพวกคุณที่เข้าใจว่าประเทศอเมริกาเนี่ยนะเป็นหนึ่งรัฐบาลคุณพยายามเอาถุงกาววางลงก่อนนะฟังผมให้ดีนะฟังผมให้ดีการปกครองแต่ละสเตท นะเราเรามีเรามีบอดี้เรามีเลเิสเจอร์เรามีฝ่ายนิติบัญญัติของแต่ละรัฐนะไม่แต่ละคน Responsible รับผิดชอบในการออกกฎหมาย State Law ของกันและกันเราไม่ก้าไก่ซึ่งกันและกันนะแต่ละรัฐมีหน้าที่ความรับผิดชอบในการที่จะส่งตัวแทนของรัฐไปเลือกประธานาธิบดีเข้าใจไหมคนในเท็กซัสรัฐบาลเท็กซัส ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกรัฐบาลที่เมนโซตาหรือรัฐบาลที่แคลิฟอร์เนียบอกว่าคุณจะต้องเลือกคนอะไรไปคุณจะเลือกอยังไงนะมันขึ้นอยู่กับลัฐธของคุณที่จะเลือกคุณเลือกตามใจชอบของคุณเลยนะคุณอยากจะโหวตกันแบบใช้กระดาษโหวตเช่นไอ,อ,อยากจะโหวตแบบใช้อิเล็กทรอนิกส์นะใช้ใช้บนะัตร ATM ีเอ็มว่าเอเวอร์โเอเวอร์คุณอยากจะเป่ายิงฉุกนะคุณอยากจะเล่นวิ่งเปี้ยวนะก็จะหาตัวแทน ไปเป็นตัวแทนเลือกประธานใธวบดีที่วอชิงตันดีซีในวันเลือกตั้งซับทูยูเอาตามสบายเลยเอาตามใจชอบเลยนะแต่คุณมีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงในรัฐของคุณเท่านั้นคุณไม่มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงทั่วประเทศนะผลการเลือกตั้งผลการชนะระว่างเดโมแครตหรือพอลเบรเกนในรัฐของคุณมันมีผลบังคับใช้ได้แต่เฉพาะรัฐของคุณ มันไม่มีผลมังคับใช้สำหรับในรัฐของผมนะ่างไเพราะฉะน,นั้นเมื่อ Republican ชนะเลือกตั้งในเท็กซัสแคลิฟอร์เียชนะเลือกตั้งพรบเจมส์แกรชนะเลือกตั้งในแคลิฟอร์เนียเราก็มีเราก็ส่งตัวแทนเฉพาะของรัฐของเราไปที่ดีซเพื่อไปเลือกประธานาธิบดีอันนี้เราเรียกว่าเป็น electoral college vote นะ ไม่ใช่เอาคนอเมริกันสัญชาติอเมริกันทั่วประเทศมันนับหัว that's not it เพราะเรานี้ไม่เราไม่ใช่เป็นประเทศเดียวเราเป็น50ประเทศเราเป็น50รัฐบาลเราไม่ก้าวไกลาซึ่งกันและกันมาตราสิของรัฐธรรมน,นูญ United state s constitution guarantee this r i g h t to the state เอเพระนพวกคุณที่เป็นนักวิชาการที่ดำน้ำมั่วซั่วนะพูดส่งเด่นว่าประชาธิปไตย มันไม่ไมันในหลักการเร่ขอของขอโหวตเนี่ยมันไม่ประชาธิปไตยเพราะไม่หนึ่งสิทธิหนึ่งเสียงเนี่ยคุณพูดโดยการขาดความรู้นะคุณพูดโดยการมองข้ามอะไรบางอย่างไปไอ้สิ่งที่คุณมองข้ามก็คือว่าหนึ่งสิทธิหนึ่งเสียงมีผลบังคับใช้ได้แต่เฉพาะในรัฐบาลของุณเท่านน้นคุณจะเอาหนึ่งสิทธิของเสียงของคุณไปป้วนอยู่กับรัฐบาลของผู้ก่อนนทั้งหมดแล้วเอาโหวตทั้งหมดมารวมกันแล้วบอกว่าอันนี้เป็นเป็นเอ่อเป็นเอ่อเป็นผลของการเลือกตั้งไม่ได้ครับ ไม่ได้นะทำไมผู้ที่ก่อตั้งระบบนี้เขาถึงจัดระบบนี้มานะแล้วใช้มาแล้ว240ปีนะที่เคยมีปัญหาอะไรนะตั้งั้่แต่ว่าตอนนี้พวกขี้แพ้ชัวตีมันกำลังยกตรงนี้ขึ้นมานะมีปัญหาขึ้นมาเพราะมันมันแพ้เลือกตั้งผมจะบอกให้ว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้นะเขาทำอย่างนี้เขาเพื่อเ,เพื่อ,เข,เ,อเขาเพื่อต้องการปกป้องสิทธิของรัฐ หรืออาณานิคมเล็กๆที่จะเข้ามา join the union เนะียประเทศนี้เนี่ยนะตอนที่13อาณานิคมมันรวมกันเป็นประเทศเป็นเป็นแปดฝอ่ง common defense ที่จะสู้กับอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเข้ามารวมกันเนี่ยนะเขาแล้วเขามีคําถามว่าถ้าเรามารวมกันเป็นเป็นหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยนะเราจะทํายังไงไม่ให้อาณานิคมใหญ่ๆรังแกอาณานิคมเล็กๆแตนะออกกฎหมายเอาเปรียบประธานอนอาณานิคมเล็กๆเอาเปรียบรัฐเล็ก นะเราจะทํำยังไงเพราะว่าแน่นอนล่ะนะรถรถใหญ่ๆควรจะมีตัวแทนมากกว่ารฐเล็กๆที่ส่งไปที่วอชิงตัน o ี่ีจริงไหมอันนี้จริงนะอันนี้จริงเพราะว่าเท็กซัสซึ่งมีประชากรมากกว่าโรดไอแลนด์หรือเวอร์มอนหรือคอนเนตทิคัตเดลาแวร์ ควรจะมีตัวแทนเข้าไปนั่งอยู่ใน House of Representatives หรือสภาผู้แทนราษฎรที่ Washington DC มากกว่ารัฐเล็กๆพวกนี้ถูกต้องในสภาล่างนะแต่ในสภาบนเรามีตัวแทนเท่ากันหมดทุกรัฐส,ส,สองสองเซนเตอร์สองสวจากทุกรัฐส่งเข้าไปเท่ากันหมดที่เรามีสวที่เราจัดระบบสวแบบนี้เพื่อเราจะให้ความสำคัญต่อรัฐเล็กๆทำไมมันถึงสำคัญ ผมจะบอกอธิบายให้ว่าทําไมไมันถึงสาคัญเพราะว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยการออกกฎหมายมาบังคับใช้กฎหมายของกฎหมายกลางเ่ยนะเฟด l รลอที่ออกมาบังคับใช้กับทุกรัฐเนี่ยนะมันจะต้องได้รับการเห็นชอบจากทั้งสองสภาสภาล่างและสภาบนนะการเมืองในอเมริกามันไม่ใช่เหมือนกับการเมืองไทยที่ียกว่าสอสรอ่างกฎหมายขึ้นมาแลว้วสวทำตัวเป็นเหมือนกับจระเข้ขวานคองชี้ว่าตรงนี้ไม่เอาตรงนั้นไม่เอาแล้วมีสิทธิ์ที่ไป ไปแคนโซ่ไปไปไปลบไปไปขัดขวางการออกกฎหมายของสอสอในอเมริกานี่สอสอและสวจะต้องร่วมกันออกกฎหมายนะร่วมกันออกกฎหมายตรงไหนที่ไม่เห็นด้วยกันในบางจุดบางเรื่องเขาก็อนกานิโกเช e n e ิโกเชต e มีการต่อรองกันว่าโอเคเราตัดตรงนี้ได้ไหมตัดบทตรงนั้นออกได้ไหมเราเปลี่ยนคําพูดตรงนี้หน่อยได้ไหม มันมีเวอร์ชันของสอสอแ้วนะมีขอเวอร์ชันของสภาผู้แทนราษฎรมีเวอร์ชันของสอสภาวุฒิสภา, ique, สภาแล้วเมื่อเขามาเจราจาขัดเกลาอะไรกันเรียบร้อยมันจะมาลงมาถึงเวอร์ชันหนึ่งที่ทั้งสองสภารับได้และเห็นด้วยกันแล้วถึงจุดนั้นเนี่ยนะเขาก็จะส่งมนเปิลตัวเนี้ไปที่โต๊ะทํางานของประธานรัฐมนตะรีและให้ประธานรัฐมนตรีเป็นคนเซนแล้วเมื่อหลังจากที่ประธานรัฐมนตรีเซ็นจุดเซ็นแะต่เปิลตัวนี้เสร็จแล้วเนะี่ยเปิลมันก็กลายเป็นกฎหมายนะ เพระาะฉะนั้นประธานดิวิดีไม่มีสิทธิ์ไม่ได้มีหน้าที่ในการร่างกฎหมายประธานดนิวิดียเป็นอยู่ฝ่ายบริหารเป,เป็น Executive Branch นะไม่ได้อยู่ในะ Legislative Branch Legislative Branch ก็คือ you know the House of Representative s and the U.S. Senate เท่านั้นเองคนะพาล่างสภาบุนมีหน้าที่ออกกฎหมายเพราะฉะนั้นการที่รัฐเล็กๆมีสอวัวเท่ากับรัฐใหญ่เนะี่ยมันเป็นการขานอำนาจแบบนีเข้าใจไหม และ electoral college vote เนะี่จำนวนคะแนนที่แต่ละรัฐสามารถที่จะส่งตัวแทนเข้าไปเลือกประธานาธิบดีได้ในในวอร์ชิงกันดีซีเนี่ยเขานับจากจำนวนสสและจำนวนสวรวมกันไม่ใช่จเฉพาะจำนวนสสเพราะถ้าจะแทนนับแต่จำนวนสสเท่านั้นรัฐเล็กเสียเปรียบอย่างใหญ่หลวงนะรัฐเล็กๆเสียเปรียบอย่างใหญ่หลวงเขาต้องการให้เอาสอวอซึ่งมีเท่ากันหมดทุกรัฐเนี่ย รวมอยู่ด้วยนะเท็กซัสมีเขตทั้งหมด36เขตเรามีสอสอส่งไปที่ดีซีทั้งหมด36คนบวกเซเนเตอร์สองคนเป็น38คนเพราะฉนะนั้นในเท็กซัสเรามี electro college b o a r คะแนนของรัฐที่เอาไปเลือกประธานาธิบดีเนี่ยสาแคะแนนจากรัฐนี้ในนิวแฮมป์เชียร์นะนนะมี2เขตมีสอสอเป็นนั่งอยู่ใน U.S. House ของรับิซนเดดสองคนได้มีสวที่เป็นมุธ,ธิสภาจากนิวแฮมเชียสองคนเป็นสี่คะแนนเพราะนั้นอิเล็ก c รอ l e g e vote ของ New ขน,นิวแฮมเชียสี่คะแนนของเท็กซัสสามสิบแปดคะแนนของ 45, ขนนแคลิฟอร์เนียสี่สิบห้าคะแนนเราส่งไปแบบนี้นะคุณคะแนนที่ไปจากรัฐของคุณก็มีแค่สามสิบแปไม่ได้มีไปมากกว่านั้นไม่มีไปน้อยกว่านั้นแค่สามสิบแปดถ้าคุณชนะกันหนึ่งสิบหนึ่งเสียงในรัฐของคุณ คุณก็เอา38นี้ไปนในรัฐของผมใน C Texas เซาทเท็กซัสถ้าคุณชนะในเท็กซัสคุณก็ได้ไป38 38เสียง38คะแนนเป็นอิเล็กเตอร์ที่จะเข้าไปโหวตเอาประธานในบัา okay? มิบแปดคนโอเคเข้าใจไหมคุณโหวตได้แค่นั้นนะคุณไม่ได้โหวตได้เหมือนนั้นคุณไม่ได้บอกว่าโอเคเอเอแต่ว่าเรามีคนที่โหวตให้กับให้กับคลินตันในเท็กซัสเหมือนกันเราก็เอาคนที่โหวตใน คนที่โหวตให้กับคลินตันมาในเท็กซัสมารวมดว้ด้วยได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้เพราะอะไรเพราะคนที่โหวตในเท็กซัสไม่ใช่เป็นคนในรัฐของคุณนะคนที่โหวตในเท็กซัสเขาก็เป็นพลเมืองของเท็กซัสเขามีสิทธิ์เขามี Voting Jurisdiction อยู่ในเท็กซัสและเท็กซัส Election Law ของเท็กซัสบอกว่าถ้าคุณชนะรัฐนี้ Winner Take All we go by the rule เนะเข้าใจไหมหนึ่งสหนึ่งเสียงใครชนะก็คือดัชเชสนะ่งวันที่จะได้คือ38แคะแนนนราไม่ใช่ทุกรัฐเป็นแบบเท็กซัสไม่ใช่ทุกรัฐเป็นวอนเนอร์เทคออรนะบางรัฐคุณอาเขาอาจจะจัดสัดส่วนส่งไปตามจํานวนคนที่โหวตอันนี้มันก็เรื่องของคุณแต่ละรัฐมีสิทธิ์ที่จะเลือกหมวบอกแล้วไงว่าแต่ละรัฐเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเขาจะใช้ระบบไหนในการที่จะส่งตัวแทน ไปเป็นตัวไปเป็นปูตัว,ตว ctor, อิเล็กเตอร์อยู่ในอ,อยู่ในอยู่ในวอชิงตันดีซีเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงนะ่ะนะในอเมริกาเนี่ยระบบอิเล็กโทรคลาร์เซสเซนเนี่ยมันไม่ใช่หนึ่งเสียงหนึ่งเสียงนะพวกคุณฝันพวกคุณทำน้ำพวกคุณมั่วส่งเดชมั่วส่งเดชเพราะคุณกำลังจะเอาสแตนดาร์ดของมินนิโซตามารวมกับสแตนดาร์ดของเท็กซัสหรือพวกคุณจะเอาคะแนนของคนที่ลงคะแนนเสียงทุกคนในมินนิโซตามาป้วนกับคะแนน ของคนที่ลงคะแนนเสียงทั่วประเทศที่มาจากรัฐอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องกับคะแนนในเมนโซตาใช่ไหมถ้าคุณโหวตใน้มนโซให้ให้รุยินตันในเมนโซตาหรือในแคลิฟอร์เนียคุณจะเอาคะแนนนั้นมามาเอามามา,มาตัดสินแพ้ชนะกับไอ้สามสิบแปดเสียงของเท็กซสไม่ได้นึกออกไหมผมคิดว่าผู้คุณคงเข้าใจนะสิ่ผมพยายามอธิบายนะเพราะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่จําเป็นที่ต้องเข้าใจนะจาเป็นที่ต้องเข้าใจ เพราะว่ามันเป็นมันเป็น <c oughs> ประเทศนี้แบ่ทีวผมบอกนะเราไม่ใช่เป็นหนึ่งประเทศคุงทั้งหมดนะหนึ่งรัฐบาลคุมทั้งหมดเรามีห้าสิบรัฐบาลที่อินดพ e เนนต์ไม่ขึ้นต่อกันแล้วกันนะไม่เก้าไกลซึ่งกันและกันเราเป็นสหรัฐอเมริกานะแต่มีบางคนมีนักวิชาการบางคนที่ที่ยกที่ผมได้ยินว่ายกบอกว่าโอ้ในรัสเซียเขาก็เป็น ประเทศใหญ่นะเป็นประเทศมีตัง time zone, นะ้งสิบเอ็ดไทมโซนนะเขตเวลาตัง้งสิเอดเขตนะเพราะนั้น <c oughs> ทําไมก็ถึงทําไมก็ถึงเป็นรัฐบาลนันเดียวได้มันเรื่องของรัสเซียนะคุณจะเอาสแตนดาร์ดของรัสเซียมาเอ็โพสกับอเมริกาไม่ได้แล้วผมบอกอะไรอย่างหนึ่งนะถ้าคุณจะพยายามที่จะคุยถึงเรื่องประชาธิปไตยอย่ายกรัสเซียขึ้นมาคุย please นะ please นะถ้าผมจะต้องเลือกระหว่างปูตินกับ <c oughs> กับกับทอมัสเจฟเฟอร์สนะัหรือจอร์จวอชิงตันรรหรือเบนแฟรงคลินนะหรือบรรพบุรุษของอเมริกาที่ตั้งว่างวางรากฐานประเทศนี้ด้วยรัฐธรรมนูญที่แข็งแกร่งที่ใช้มา240ปีโดยไม่ต้องมีการไม่ต้องมีการฉีกนะไม่ต้องมีการทำปฏิวัติไม่ต้องมีการยึดอำนาจนะ About Putin, I'll take I'll take Thomas Jennifer Jefferson over Putin over the Tsar of Russia over over uh hey, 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 hey anytime any day of the week twice on Sunday yeah? and for It's just laughable just stop it yeah? It's just laughable now a lot man yeah? when a อย่ามั่วส่งเดช ถ้าคุณใช้ระบบหนึ่งสิหนึ่งเสียงคุมใช้ระบบหนึ่งสิหนึ่งเสียงกับอเมริกานี่นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมนักการเมืองในอเมริกาจะไม่มีใครไปรณรงหาเสียงในทุ่งหมาวอ้อในรัฐเล็กๆนะใน uh, uh, รัฐที่ uh, ไม่มีประชาชนเยอะางโรดไอแลนด์อย่างโรดไอแลนด์เนี่ยโอเคจะไม่มีฮินเฮเลนตันหรือทรัมป์จะไม่มีการ ไป spend money เพื่อจะหาเสียงเพื่อต้องการหมดอะไรเลยเพราะว่า it, it, it doesn't give you the best the best bang for the box ในการหาเสียงนะเขาจะไปใช้เง uh, uh, ang ja ินซื้อแอดซื้อโฆษณาอยู่ในเมืองใหญ่ๆหนึ่งที่เป็น metropolitan อย่างนิวยอร์กซิตี้อย่างฟิลาเดลเฟียอย่างเมืองใหญ่ๆดัลลัสในเท็กซัสในซานฟรานซิสโกในลอสแอนเจลิสฮิวสตันเขาจะไม่ไปทิมบัคจูมิชิแกน เขาจะไม่ไปโพดังเนบราสกาเข้าใจไหมเพราะอะไรามันไม่ make sense ไม่ make sense ถ้าหนึ่งสิหนึ่งเสียงถ้าถาคะแนนเสียงของรัฐมนของคนในมิโซต้าเอามาใช้มาป้วนรวมนับกับคะแนนเสียงเลือกตั้งของประธานเจ้าพดีได้เนี่ยนะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปเมืองรัฐเล็กๆเลยนะแล้วเสียงของรัฐเล็กๆอย่างเดลาแวร์จะหายไปเลยนะผมบอกให้เลยนะคนที่บอกว่า ไม่แฟร์สำหรับเฮลลอรี่อย่างองู้นอย่างนี้เนี่ยนะพวกนี้นะคุณไปถามรัฐรัฐเล็กๆที่โหวตเดโมแครตเนี่ยนะ่ยรัฐไอร์แลนด์คอนเนตทิคัตนะ่ยเนะดลาแวร์นี่ยมอนรัฐพวกนี้เนะี่ e ที่เล r โ l รคล l e g e คะแนนเล e โ t รคล l c o l l หนึนน่งคะแนนสองคะแนนสามคะแนนสี่คะแนนอะไรพวกนี้เลยนะคุณไปถามพวกเขาเลยว่าเอาไหม,เอา,มาเ,อเ,เ,เอาไหมยกเลิกระบบเลคโตรคลาสสิกซิสเต็มเนียเอาไหม ที่บอกไม่มีใครเอาเอาหัวเป็นประกันเลยไม่มีใครเอาเพราะอะไรเขา it will make those stage irrelevant นะไม่มีค่าเลยยังนะไ,ไหมถ้ามีการเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นจะยกเลิก electro college board นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเร็จะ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 ขอแยกตัวออกจากยูเนียนนะเรื่องอะไรกูต้องมานั่งแครพวกมึงถ้าพวกมึงออกกฎหมายไม่ไม่คิดถึงใจกูบ,บ้างเลย กูองมานั่งแคร์พวกมึงทําไมกูออกจากยูเนียนไปเลยกูจเป็นประเทศของกูเองดีกว่าเข้าใจไหมนี่เป็นเหตุที่พวกรัฐต,ต่างๆในสหภาพโซเวียตมันถึงต้องการถอนตัวเองออกมาเพราะมัน it don't matter They don't matter ฮประเทศเล็กๆอย่างลัตเวียอย่างเงี้ยอย่างเอสโตเนียอย่างเงี้ยมันก็แยกตัวออกมามันอยากจะแยกตัวออกมามไม่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสาภาพสหภาพโซเวียตนะ โอเคเอาแค่นี้ก่อนเอาเป็นว่าเข้าใจแล้วนะเ a ็กโทร e g e System อย่ามั่วอย่าจมเดอย่าอย่าดำน้ำไปเลื่อยเปื่อยนะเข้าใจนะโอเคแค่ okay. นี้แหละ